แค่เหยียบในแผ่นดินสุโขทัยก็น่าจะเข้าใจได้และไม่ต้องอธิบายเยอะ แค่มองสิ่งแวดล้อม ผู้คน ดูวิถีเขาที่เขากำลังดำเนินอยู่อะ พี่ไม่ต้องเล่าละ ให้ภาพเล่าเรื่องไปเลย
สุโขทัยเนี่ยเป็นเมืองที่ กำลังพัฒนาต่อยอดจากสิ่งที่เรามี
ทำให้คนรุ่นใหม่เห็นว่าเฮ้ย เราทำไมไม่พัฒนาต้นทุนที่เรามีแล้วก็ต่อยอดมันขึ้นไป12 หน่วยตัดนะครับมันเริ่มจากพี่ชื่นชอบศิลปะไทยแล้วก็งานไม้ เลยเสาะหาบ้านไม้ที่ถูกทิ้งร้างหลังนี้มันก็เกือบจะถูกรื้อนำมาบูรณะใหม่ใช้เป็นอาคารสถานที่ต่างๆของร้าน12หน่วยตัดต่อยอดมาเป็นร้านอาหารเป็นร้านกาแฟแล้วก็มาเป็นห้องพัก เมื่อธุรกิจมันขยายวงกว้างขึ้นไปคนก็เดินทางเข้ามาในชุมชนมาท่องเที่ยวมาจับจ่ายใช้สอยเมืองมันดูคึกคักมากขึ้นมีชีวิตชีวามากขึ้น ทุกคนในชุมชนก็ได้ประโยชน์ร่วมกัน
พอมันคงอยู่อย่างนี้แล้วเนี่ยมันกลายเป็นสัญลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของบ้านเราไปละ เรามีขนส่งมวลชนบางคนเรียกรถสองแถวบางคนเรียกรถคอกหมู เป็นรถสี่ล้อทำคอกเป็นไม้หมดเลยตอนหลังๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีใครใช้ละทำยังไงให้เส้นทางนี้ยังอยู่ เราไปหาเมเดย์ เฮ้ยทำป้ายรถเมย์ยังไงอะถ้าคุณมาสุโขทัยคุณเห็นป้ายรถเมย์นะ คล้ายๆ ของเมเดย์ทำที่กรุงเทพ ถ้าไม่ใช่เราล่ะวิถีชาวบ้านล่ะ ลุงก็บอกว่าก็ไปในชุมชนอ่ะเขาอยากได้อะไรในเมืองหรือว่าอยากจะส่งอะไรไปในเมืองเขาก็ไปแวะซื้อซื้อซื้อแล้วก็กลับตอนเย็นนี่คือการปรับตัวของชุมชน
อะไรที่มันเป็นวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านแบบนี้มันไม่หวือหวาก็จริงแต่ว่ามันอยู่ได้อีกนาน
น้ำปลาดิบเนี่ยน้ำปลาโบราณคือน้ำปลาที่หมักแล้วตากแดด ทำมาเรื่อยๆใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นคุณยายเนื้ออายุ100 ปีแกบอกสูตรให้กลิ่นมันจะหอมกว่าน้ำปลาชนิดอื่นคือตอนนี้นี่บอกตรงนะคะเหมือนกับจองคิวอะทำไปขายไปไม่มีค้างสต็อกค่ะ พี่ก็คิดว่าอยากใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นทำสิ่งที่ดีๆให้ชาวโลกเราได้กินประชาชนคนไทยได้กินได้รู้จักนะคะ
เราโชคดีมากนะ เราอยู่ในแผ่นดินที่เป็นมรดกโลก เป็นความภาคภูมิใจ การต่อยอดมรดกโลกเนี่ยทำให้มันยั่งยืนขึ้นมา เพราะว่า ถ้าเราแค่ภูมิใจมันจบไปแค่รุ่นเราเลย
ในส่วนของผมก็จะมีในเรื่องของ Night Run นะครับผมเป็นการจัดการวิ่งท่องเที่ยว ในโบราณสถานยามค่ำคืน ให้ทุกคนเข้ามาวิ่งและได้เปิดมุมมองใหม่ present ภาพต่างๆของอุทยานในมุมมองของภาคกลางคืน เพื่อจะไม่ให้ทรัพย์สินมันเสื่อมค่าลงไป ให้ยังคงอยู่ นอกจากโบราณสถานแล้วเรายังมีในเรื่องของทองโบราณของสิ่งทอ แล้วก็เครื่องปั้นดินเผา
ด้วยความเป็นเมืองมรดกโลก ผู้คนสุโขทัยเลยมีพื้นที่เพื่อจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อยอดภูมิปัญญาจากคนรุ่นเก่าสู่คนรุ่นใหม่
พี่นำสังคโลกมาเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนที่ทำอาชีพ มันคือครูบาอาจารย์ เพราะว่าทำให้เราสามารถเลี้ยงชีพชอบได้ ถึงแม้ว่ารูปแบบอาจจะเปลี่ยนไปตามกาลเวลาตามแนวคิดตามวิถีปัจจุบัน แต่ว่ามันยังอยู่ในสายเลือดอยู่ในใจของทุกคนที่อยู่ในแผ่นดินสุโขทัย พี่นำคำขวัญของสุโขทัยคำว่าสังคโลกทองโบราณมาผนวกกัน เกิดเป็นงานนวัตกรรมงานใหม่ขึ้นมา ก็เป็นลักษณะเฉพาะของโมทนาปัจจุบันนี้ แล้วเป้าหมายต่อไปก็คือการเป็นศูนย์เรียนรู้ แล้วก็สร้างคนสร้างอาชีพ พี่ไม่ต้องการมีลูกจ้าง แต่พี่ต้องการสร้างลูกศิษย์ให้เขาเป็นผู้ประกอบการได้ด้วย
ที่มันมีชื่อเสียงของไทยพวนก็จะเป็นผ้าตีนจก อันดับแรกที่เรามาพัฒนาก็คือว่าปรับเปลี่ยนสีก่อน เอามาเอ็ดกระเป๋าของตกแต่งบ้าน หมู่โคมไฟ หมู่เก้าอี้ สิ่งหนึ่งที่เราเอ็ดเพิ่มเติมก็คือว่าเราเปิด summer camp เนาะ คือโดยความร่วมมือกับดีไซเนอร์อิตาลีบ่แม่นว่าสอนแค่ต่ำหูเป็น เอ็ดจกเป็น แต่ว่ามีการออกแบบนำแล้วก็เรียนภาษาไปนำ
ของแม่นี่คือเขาทำมา 30-40 ปีแล้วเนาะแต่อย่างของกิ๊กเนี่ยคือกิ๊กเลือกที่จะเก็บตัวที่มันเก่าแก่ดั้งเดิมไว้ด้วย แล้วก็มาพัฒนาของกิ๊กเองด้วย สินค้าขายดีที่นี่ก็คือเป็นอันดับหนึ่งของประเทศเลยนะคะ ก็คือชุดหม้อจิ้มจุ่ม อันนี้คือทนความร้อนร้อนไวร้อนนาน ไปกินร้านทั่วไปเนี่ยอาจจะเป็นฝีมือแม่ก็ได้ อันนี้ขายดีถึงกับข้ามประเทศไปเลยก็คือชุดเตาปิ้งย่างค่ะ
ชื่อกเนชานะคะ เราทำงานร่วมสมัยเติมสีเคลือบที่ทันสมัยเข้าไปและที่สำคัญต้องยูนิคเราเอาลวดลายและรูปทรงที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษโบราณกาลของเครื่องสังคโลกเอามาต่อยอดนะคะ เพื่อให้ได้ใช้ในชีวิตประจำวัน
ทองสุโขทัยเนี่ยมันมีความที่เป็นปราณีตศิลป์มีความเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว การนำลวดเกลียวดัดลายเนี่ยมาประดับลงบนชิ้นงานนะครับแทบจะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งเดียวในโลก
พี่ว่าคำจำกัดความมันไม่จำเป็นต้องออกมาด้วยคำพูด แต่มันด้วยภาพที่เราเห็นที่มันยัง มีวิถี ของสุโขทัยอยู่ทุกวันนี้ได้ เพราะว่าใจของคนที่นี่ นั่นแหละ